แปลกแต่จริงคนชื่อหมา เอาหมานำหน้าชื่อพ้นภัยอันตราย สุดแปลก คนชื่อหมาชุมชนบ้านหนองขาวตั้งชื่อ หมานำหน้า เชื่อจะพ้นภัยจากภูตผีปีศาจ วันที่ 23 มีนาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ชุมชนบ้านหนองขาวอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีอีกหนึ่งชุมชนที่ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์และวัฒนธรรมโบราณโดยชุมชนบ้านหนองขาวแห่งนี้มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องผ้าขาวม้าเรียกกันว่าผ้าขาวม้าร้อยสีบ้านหนองขาวและที่สุดแปลกมีคนชื่อนำหน้าด้วยหมาและนำหน้าด้วยขนมเชื่อว่าคำหน้าเหล่านี้จะช่วยให้พ้นภัยจากภูตผีปีศาจ อาจารย์อุบลอำนวยประธานการท่องเที่ยวหมู่บ้านวัฒนธรรมหนองขาวกล่าวว่าชุมชนบ้านหนองขาวมีของดีหลายอย่างแต่ที่เป็นที่รู้จักกันคือผ้าขาวมาร้อยสีซึ่งชาวบ้านได้สร้างผลิตภัณฑ์เหล่านี้ขึ้นมาทำให้ชาวบ้านมีรายได้แล้วสิ่งที่จะสังเกตในเรื่องของการดูผ้าขาวมาบ้านหนองขาวก็คือผ้าขาวมาบ้านหนองขาวนั้นต้องมีตายกในผ้าขาวมาเป็นการยกเส้นได้เป็นเอกลักษณ์ที่แท้จริงของผ้าขาวมาบ้านหนองขาวซึ่งจะแตกต่างจากผ้าขาวมาของที่อื่น และที่สุดแปลกของชุมชนบ้านหนองขาวมีคนชื่อนำหน้าด้วยหมาโดยงานนี้คนที่ชื่อนำหน้าด้วยหมาได้นำบัตรประชาชนของจริงของแท้มายืนยันด้วยว่าชื่อนำหน้าด้วยหมาจริงๆทั้งนางหมาหลิกนางหมากบและอีกหลายๆหมาแต่ละท่านอายุอานามไม่ต่ำกว่า70ปีขึ้นไปโดยสมัยโบราณพ่อแม่เชื่อว่าถ้ามีชื่อที่ไม่ดีหรือชื่อหมานำหน้าผีจะไม่มาตัวไปและยังทำให้เป็นเด็กเลี้ยงง่ายจะทำให้เด็กมีสุขภาพแข็งแรงและพ้นอันตรายจากภูตผีปีศาจนอกจากนี้ยังมีคนชื่อนำหน้าด้วยขนมทั้งนางขนมต้มนางขนมไผ่นางขนมชั้นและนางขนมสาลี่ซึ่งการตั้ง ชื่อที่มีคำนำหน้าเหล่านี้เป็นความแปลกของชุมชนบ้านหนองขาว ฟันนายทุนใหญ่โคราชครองที่ดินสปก.อื้อส่วน13นอมินีไม่รอด ฟันนายทุนใหญ่โคราชครองที่ดินสปก.อื้อส่วน13นอมินีไม่รอดเบื้องต้นแจ้งความดำเนินคดีขุดดินส่งปปง.ตรวจสอบทรัพย์สิน วันที่ 22 มีนาคม 67 นายธนดลสุวรรณฤทธิ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการปองและปราบปรามการฟอกาฟอรักเงิน ปปง.และเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ ปปป.ได้เดินทางลงพื้นที่ไปที่สำนักงานปฏิรูปที่ดิน สปก.จังหวัดนครราชสีมา เพื่อดำเนินการตรวจสอบการถือครองที่ดินสปก.ของนายทุนรายใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครราชสีมาพร้อมแจ้งความดำเนินคดีขุดดินซึ่งเป็นความผิดมูลฐานตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพุทธศักราช 2542 มาตรา 3 15 โดยเจ้าหน้าที่ปปง.จะดำเนินการตรวจสอบทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดของนายทุนรายนี้ โดยในช่วงเที่ยงวันนี้ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการเกษตรพร้อมเจ้าหน้าที่จะเดินทางลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่ดินสปก.ของนายทุนใหญ่รายนี้พร้อมกันนี้ยังได้ตรวจสอบนอมินีจำนวน 13 รายที่ถือครองที่ดินสปก.แทนนายทุนรายใหญ่รายนี้ก่อนแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วย